สวัสดีครับ Good Morning ทุกคนครับ พบกับคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันนะครับ วันนี้ครับตัวผมเองก็มีหลากหลายเรื่องราวอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทีมเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกมาฝากกับทุกคนกัน นะครับ นะก็วันนี้ครับมีหลากหลายประเด็นมาพูดคุยกัน เรื่องของประเด็นที่การซื้อขาย 2 คนนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่วันนี้มีรายชื่อมานะครับ คนแรกเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ของ Sporting Lisbon ครับ ชื่อว่าทางด้านของเจาปาลินยาครับ วัย 26 ปีนะครับ อีกคนนึงครับเป็นมิดฟิลด์ของลียงนะครับ ทางด้านของฮอสเซมเอวานะครับวัย 23 ปีชาวฝรั่งเศสนะครับ อีกคนนึงเป็นชาวโปรตุเกสนะครับสำหรับเจาปาลินยาของ Sporting Lisbon นะครับ และทางด้านของฮอสเซมเอวาของโอลิมปิกลียง นะครับ แล้วก็มีข่าวเรื่องของการต่อสัญญาจอห์นนี่อีแวนครับ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่า อาจจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายของจอห์นนี่อีแวนในอาชีพและอาจจะเลิกเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้และเขาก็มีการเขียนเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้ครับ ในเลสเตอร์เชอร์เนี่ยเขาออกมา เขียนเกี่ยวกับที่เลสเตอร์ซิตี้ไปเยือนเมืองไทยครับแบบเป็น private trip นะครับ ไปเยือนวัดตอนนั้น มีเห็นมีคลิปออกมาว่ามีคนได้โชคดีใช่ไหมได้ถ่ายรูปกับเจมส์แมดดิสันด้วย นะครับ คือไปเยือน สมเด็จธงชัยนะครับที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนี่แหละนะเดี๋ยวมาพูดคุยรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับ นะก็ฝากสำหรับการกดไลค์กดแชร์ฝากกด sub ด้วยนะครับและขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาอย่างสม่ำเสมอสำหรับแฟนจิ้งจอกผมจะพยายามพัฒนาช่องต่อไปนะครับและจะพยายามนำข่าวมานำเสนอในทุกวันไม่มีวันหยุดราชการครับ นะฮะอ่ะเราไปกันที่ประเด็นแรกกันหน่อยนะครับนี่ครับประเด็นก็แน่นอนเกี่ยวกับ เลสเตอร์ซิตี้ฮะเยือนเมืองไทยนะครับเป็นทริปแรกของ holiday ก็คือ ช่วงวันหยุดหลังจากที่จบฤดูกาลพรีเมียร์ลีกที่เลสเตอร์ซิตี้จบอันดับ 8 นะครับหลังจากที่ชนะเซาแธมป์ตัน 4-1 เนี่ย นะครับคุณท็อปอัยวัฒน์เนี่ยก็พา นักเตะเลสเตอร์ซิตี้แบรนดอน ร็อดเจอร์เนี่ยเดินทางเยือนเมืองไทยครับ ไปแบบเที่ยวเมืองไทยเป็นทริปปิด นะครับ นี่ครับได้กลับไปประเทศบ้านเกิดนะสำหรับคุณท็อปซึ่งจะอยู่จนถึง น่าจะวันนี้แหละแล้วเดินทางกลับเพราะว่า ในสื่อเนี่ยเขาเขียนว่า จะกลับไปถึงที่อังกฤษประมาณวันศุกร์เพราะฉะนั้นอาจจะบินคืนนี้ หรือว่าบิน เย็นๆค่ำๆวันนี้นะครับเพื่อไปถึงที่อังกฤษเนี่ยวันศุกร์นะครับนะเขามีการรายงานครับ ก็แน่นอนครับนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ฮะก็ได้ไป วัดนะครับไปหา เจ้าคุณธงชัยนะครับสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีนะครับหรือธงชัยธรรมโชนะครับรับวัตถุมงคลไปที่ระลึกกลับไปด้วยครับนะฮะซึ่งก็มี คือ มีคนที่โชคดีได้ถ่ายรูปกับนักเตะเลสเตอร์ซิตี้นะครับแหมก็เราก็รอนะว่าอยากให้เลสเตอร์ซิตี้ถ้าวันไหนมาอุ่นเครื่องที่ประเทศไทยเนี่ย จะได้ขอถ่ายรูปนะครับตามนั้นนะครับนี่คือเรื่องแรกอ่ะเบาๆนะครับ เราต่อมากันที่ประเด็นนี้ครับ มันมีข่าวออกมาฮะ เรื่องของไปดูเรื่องของอนาคตของบูบาการีซูมาเล่ครับ นะครับเขามีการเลสเตอร์เชอร์เนี่ยเขามีการออกมา พูดถึงบูบาการีซูมาเล่ว่าทำไม อนาคตกับเลสเตอร์ซิตี้มัน ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับซูมาเล่ซึ่งซูมาเล่เนี่ยย้ายมาจากลิวนะครับ ด้วยค่าตัวเนี่ย17ล้านปอนด์นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นแชมป์ลีกเอิงด้วยสำหรับบูบาการีซูมาเล่ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ซึ่ง ทางด้านของแบรนดอน ร็อดเจอร์เนี่ย คือได้พูดถึงซูมาเล่ในช่วงแรกๆเริ่มต้นซีซั่นเลยนะครับทางด้านของร็อดเจอร์ก็ได้พูดถึงบูบาการีซูมาเล่เนี่ย ว่า คือในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีเรื่องของ physically ก็คือเรื่องของพละกำลังเรื่องของ ความแบบมุ่งมั่นต้องพยายามแบบ วิ่งให้มากๆนะครับเรื่องของพละกำลังเนี่ยมันแตกต่างจากลีกเอิงซึ่งซูมาเล่เนี่ยต้องปรับในจุดนี้มากๆเลยอย่างที่แฟนๆหรือหลายๆคนเห็นคือบูบาการีซูมาเล่เนี่ยเวลาลงมาทีไรมันมีความเฉื่อยชาและมีความช้าครับ นี่คือสิ่งที่บูบาการีเนี่ย ต้องปรับนะครับนะสำหรับเจ้าซูมาเล่เนี่ยเพราะถ้าไม่ปรับครับมีโอกาสที่จะ หมดอนาคตเลยนะครับสำหรับซูมาเล่นะครับซึ่งปัจจุบันอายุ23ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เลสเตอร์ซิตี้ก็กำลัง หากลางใหม่ด้วยนะครับ อาจจะ เพิ่ง ซื้อมาซีซั่นเดียวแต่อาจจะต้องหาหนทางที่จะปล่อยออกไปนะครับอาจจะปล่อย ซื้อเนี่ยอาจจะยังไม่มีแต่อาจจะมีการให้ยืมตัวนะครับสำหรับบูบาการีซูมาเล่ครับซึ่งแน่นอนโรเจอร์ก็ได้พูดแล้วว่า DNA ของทีมของผมเนี่ย มันคือพละกำลังนะครับการเล่นในพรีเมียร์ลีกมันต้องวิ่ง มันต้องเล่นเป็นทีมนะครับและมันคือสิ่งที่บูบาการีซูมาเล่ต้องแก้ครับ นะครับซึ่ง ซูมาเล่เนี่ยอาจจะ โรเจอร์อาจจะดู คือดูในซีซั่นหน้าเนี่ยว่าจะได้หรือเปล่านะครับ คือต้องมาดูอีกทีสำหรับซูมาเล่เนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ยมัน ปัญหาเลยเนี่ยมันยังขายไม่ได้ครับสำหรับบูบาการีซูมาเล่ครับยังขายไม่ได้ และ ในปีหน้าตำแหน่งซูมาเล่มันก็จะ ยากขึ้นเพราะมีกองกลางเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีผมว่าปล่อยยืมก่อนครับสำหรับบูบากาลี ซูมาเล่ครับ น่าจะต้องปล่อยยืมไปนะครับแต่ ซูมาเล่อนาคตกับเลสเตอร์ซิตี้ไม่แน่นอนครับ และอาจจะหมดอนาคตได้ครับสำหรับบูบากาลีซูมาเล่ครับสำหรับมิดฟิลด์วัย 23 ปีชาวฝรั่งเศสคนนี้ครับ นะครับก็มันก็ไม่ใช่นักเตะทุกคนที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้นะครับ เพราะมันมีเรื่องของพละกำลังนะ เอาละครับเราไปเรื่องของนี่ครับ คุณต๊อปครับก็ไฟเขียวครับที่จะให้ ใช้เงินนะครับคือให้ซื้อขายให้แบรนดอน ร็อดเจอร์เนี่ยเลือกนักเตะใน ซัมเมอร์นี้นะครับ นะซึ่งคุณต๊อปอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ฮะก็มีแผนครับที่จะ มีงบให้กับ แบรนดอน ร็อดเจอร์ที่จะใช้นะครับเขาไม่บอกว่าเท่าไหร่นะแต่บอกว่าก็คือเหมือนกับว่ามีเตรียมงบไว้บ้างนะครับแต่หลักๆเลยที่เขาพูดเนี่ยคือ ที่ในสื่อเขาบอกเนี่ยคือต้องขายนักเตะออกไปนะครับซึ่งแน่นอนคนที่จะขายออกไปก็มี2คนหลักๆนะก็คือยูริสเตเลมันกับคลากาโซยุนชูนะครับนี่คือ2คนที่น่าจะไปแล้วนะครับ ซึ่งคุณต๊อปเนี่ยเขาได้ออกมาพูดว่า เราจะ ตอนมันเป็นโอกาสนะมันเป็น option และมันเป็นโอกาสที่เราเนี่ยจะเสริมทีมให้แข็งแกร่งขึ้นและกลับไปสู้ใหม่นะครับในซัมเมอร์นะครับคือหมายถึงว่าในซัมเมอร์เนี้ยเราจะเสริมตัวเข้ามาแล้วปรับปรุงทีมของเรานะครับ เขาก็รู้สึกมีความสุขครับที่เขาได้มา เหมือนกับ เป็นประธานสโมสรนะได้ช่วยสโมสรที่เป็นสโมสรที่ดีนะครับ Good of the Club นะฮะ ซึ่งแน่นอนคุณต๊อบก็บอกว่าถึงแม้เราจะบางทีเราจะให้เงินไปช็อปไปเสริมตัวเนี่ยเราก็ต้องมีการคิดถึง budget งบประมาณเรื่องของ ค่าเงินด้วย finance อะไรเนี่ยนะครับ เรื่องของเงินด้วยว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ มี นักเตะที่เป็นแบบ big deal ซูเปอร์สตาร์เข้ามาเท่าไหร่นะครับแต่เราจะพยายามทำงานแล้วก็พอเราพยายามดูนักเตะที่ DNA เข้ากับทีมเราและสนใจนะครับหมายถึงว่าและที่เราสนใจแล้วก็ที่ร็อดเจอร์เนี่ยอยากจะได้นะครับอย่างเหมือนที่เขาก็อ้างอิงมาแหละว่าร็อดเจอร์อยากจะ refresh ทีม อยากจะมีนักเตะเข้ามาคุณต๊อปก็โอเคซึ่งตำแหน่งที่เลสเตอร์เชอร์ไลท์เขาบอกมาเนี่ยก็3ตำแหน่งหลักๆนะครับคือเซนเตอร์แบ็กนะครับมิดฟิลด์ box to box แทนเตเลมันและปีกขวาถนัดเท้าซ้ายครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะคุณท็อปก็บอกว่าเขาจะพยายามต่อสู้ เพื่อสโมสรทุกคนนะครับเพื่อสตาฟครับแฟนบอลและทุกคนในครอบครัวเลสเตอร์ซิตี้ครับเราจะสู้ไปด้วยกันในปีหน้าครับปีที่ผ่านมาเราได้การสนับสนุนที่ดีมากครับ และเราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และพาเลสเตอร์ซิตี้ กลับไป สู้ในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือ วิสัยทัศน์ของ The Chairman ครับคุณท็อปอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับก็ถือว่าคุณท็อปก็ไฟเขียวนะที่จะเสริมทีมปรับปรุงทีมและให้แบรนดอน ร็อดเจอร์ ได้ refresh ทีมครับถือว่า นี่ก็คือสิ่งที่ แฟนเลสเตอร์ซิตี้ก็ คือให้ใจคุณท็อปนะครับเพราะคุณท็อป คือรักฟุตบอลแล้วก็พยายามที่จะทำให้สโมสรเนี่ยเป็นที่รักของแฟนเลสเตอร์ซิตี้ในเมืองเลสเตอร์เชอร์ครับ นะครับเราไปกันที่ประเด็นต่อมาฮะ นี่ครับ ประเด็นของ จอห์นนี่อีแวน ประเด็นของจอห์นนี่อีแวนที่ สื่อเนี่ยจากเลสเตอร์เชอร์เนี่ยเขาบอกว่าในเทเลกราฟเนี่ยเขาบอกว่าอีแวนเนี่ยกำลังจะ มองที่จะต่อสัญญานะครับต่อสัญญาถึงอายุ36ปีซึ่งปัจจุบันเนี่ยอีแวน34ปีใช่ไหมเหลือสัญญาอีก1ปีก็คือถึงปี2023น่าจะช่วงถึงมิถุนา2023เนี่ย นะครับ อีแวนเนี่ยจะต่อสัญญาออกไปอีก1ปีก็จะรวมเป็นอีก2ปีซึ่งพออีก2ปีนั้นเนี่ยอีแวนก็จะอายุ36ปีพอดีครับซึ่งเขาบอกว่า มันอาจจะเป็น สัญญาฉบับสุดท้ายในชีวิตของจอห์นนี่อีแวนแล้วนะครับก่อนที่จะ อาจจะแขวนสตั๊ดหรือกลับไป ทีมเล่นทีมในแชมเปี้ยนชิพทีมในลีกเล็กๆในพรีเมียร์ลีกหรือจะกลับประเทศในเล่นฟุตบอลในประเทศก็ว่าไปนะครับ นะ ซึ่ง ทางด้านของอีแวนเนี่ยเขาก็เคยบอกนะครับพูดถึงอนาคตของเจ้าตัวครับ อีแวนบอกว่าเขามีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่นะครับ มันในสถานที่แห่งนี้ครับ มันเป็น สถานที่ที่เหมือนกับให้ผมได้ แสดงศักยภาพและเล่นฟุตบอลที่นี่นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่เนี่ยนะครับ เขาดีใจที่เขาสามารถที่ สร้างโปรไฟล์ให้กับคลับได้แล้วก็มีนักเตะที่มีศักยภาพที่ดีและสโมสรนี้เนี่ยก็มหัศจรรย์นะครับมันเป็นสโมสรที่ ผมเนี่ยอยากจะอยู่ต่อและยินดีที่จะอยู่ต่อช่วยทีมต่อไปนี่คือสิ่งที่จอห์นนี่อีแวนพูดนะครับยังไม่ได้ official เป็นทางการแต่ผมเชื่อว่าจอห์นนี่อีแวน ถ้าจะต่อสัญญาไม่น่าพลาดครับ นะฮะ นะสำหรับจอห์นนี่อีแวนนะครับผ่านไปนะเรามาดูทางด้านของ มันเป็นชื่อใหม่ที่ขึ้นมาสำหรับมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสครับ ที่เลสเตอร์ซิตี้ก็มองอยู่เหมือนกันคือข่าวมันจะเยอะหน่อยนะช่วงนี้นะครับวันนี้ก็มีเพิ่มมา2คนก็คือเจ้าปาริยาคนนี้กับ ออสเซมเอวาที่มีก่อนหน้านี้แหละนะครับ เขาบอกว่ามันเป็น another option ที่เบรนดอน ร็อดเจอร์เนี่ย ได้มีการดูเหมือนกันรวมถึง ทีมงานนะครับ ซึ่งถ้าเจ้าปาริญญาเนี่ยปัจจุบันอายุ 26 ปีครับเล่นอยู่กับ Sporting Lisbon นะครับ เป็นนักเตะโปรตุเกสนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ ทางด้านของเจ้าปาริญญาเนี่ยก็ คือ เขาเคยมีข่าวนะครับ เคยมีข่าวแบบเชื่อมโยงกับเลสเตอร์ซิตี้แบบ แป๊บนึงอะนะครับ ตอนช่วง 2021 ช่วงตลาด January 2021 อะนะครับคือปีที่แล้วตลาดหน้าหนาวปีที่แล้วนะครับ แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่ข่าวไปนะฮะ ซึ่งค่าตัวเนี่ยเขาบอกว่าค่าตัวอย่างน้อยเนี่ย รายงานจากสื่อในประเทศอย่างโปรตุเกสเนี่ยนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านยูโรนะครับหรือ 21.25 ล้านปอนด์นะครับคือมันเป็นแค่ข่าวเชื่อมโยงนะครับคือข่าวแบบ ที่ เขาเล่นนะครับว่าอาจจะมาเลสเตอร์ซิตี้เพราะว่าช่วงนี้เลสเตอร์ซิตี้สนใจแดนกลางไงมันก็จะมีข่าวเยอะแต่เจ้าปาริญญาตัวนี้เนี่ยคืออายุ 26 ปีเนี่ยมันอาจจะ มาแล้วใช้ได้เลยแต่มันต้องปรับตัวอะไรหรือเปล่าแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าอันนี้ต้องดูสำหรับเจ้าปาริญญานะครับ อ่ะเราไปกันที่ประเด็นสุดท้ายฮะข่าวการซื้อขายอีกคนหนึ่งฮะทางด้านของออสเซมเอวานะครับ เอวาเนี่ย ก็มีข่าวมาตลอดนะครับ ซึ่งค่าตัวเนี่ยทางด้านของลียงเนี่ยจะขาย ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ13ล้านปอนด์เองนะครับสำหรับออสเซมเอวาเนี่ยจะเล่นตำแหน่งแบบ เล่นเบอร์10ได้เล่นมิดฟิลด์ใน 4-3-3 มิดฟิลด์ซ้ายได้สำหรับออสเซมเอวานะครับผมไปดูมาแล้วนะซึ่งมันอาจจะเป็น option ที่โอเคเลยสำหรับการมาแทน replacement ยูริเตเลมันนะครับในซัมเมอร์นี้นะครับที่มีข่าวหนาหูว่าจะไปอาร์เซนอลนะครับเอวาเนี่ยวัย 23 ปีนะครับเขาอยู่กับลียงตั้งแต่ 2016-2017 นะครับยิงประตู 39 ประตูจากตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับเขามีเทคนิคไปกับบอลได้ดีนะครับ ซึ่งแน่นอน RMC Sport ครับเขาก็บอกว่าทางด้านของลียงเนี่ย พยายามที่อยากจะต่อสัญญา AOR ออกไปนะแต่ เขาก็ไม่ปฏิเสธ any offer reject any offer not reject any offer คือไม่ปฏิเสธสัญญาไม่ปฏิเสธ ข้อเสนอที่คนจะเข้ามานะครับ เพราะว่าเป็นสัญญาเนี่ยปีสุดท้าย final year of his contract แล้วนะครับ AOR เคยมีประสบการณ์ในบอลยุโรปนะครับ นะตอนนั้นที่เข้าไปรอบรองเลยอะไปเจอกับบาเยิร์นมั้งแล้วแพ้นะครับ ซึ่ง AOR วัยแค่23 ปีเองนะครับ อาจจะเป็นตัวเลือกที่มาแทนเตเลมันก็ได้และราคา 13 ล้านปอนด์นะฮะ เขาบอกว่ามีทีมที่อาจจะอยากที่จะ ได้ AOR เหมือนกันมีคู่แข่งนะครับก็คือโมนาโกโอลิมปิกมาร์เซยรวมถึงเรอัลเบติสครับก็ต้องมาดูว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะได้หรือเปล่าเพราะโรเจอร์เคยพูดก่อนหน้านี้ว่าอยากได้กองกลางใหม่แน่นอนครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ นะแต่ ผมมี มาให้เป็นเสริมนะครับเกี่ยวกับ stat ของ AOR นะครับนี่ครับ23 ปีชาวฝรั่งเศสนะครับ หมายเลข8นะครับสำหรับ AOR นี่ครับผมให้ดูตรงนี้ เป็น stat ครับของ AOR ตำแหน่งไหนที่ AOR เล่นแล้วได้เรตติ้งมากนะครับ คือตำแหน่งนี้ครับ 7.54 ครับคือตำแหน่งอะไร ML Midfielding Left กลางฝั่งซ้ายครับ คือผมไปดูลียงเล่นนะลียงเขามี 4-2-3-1 4-1-4-1 4-3-3 อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นระบบ 4-2-3-1 เนี่ย AOR จะเล่นเบอร์ 10 แต่ถ้าเป็น 4-3-3 4-1-4-1 AOR จะเล่นตำแหน่งซ้ายครับ ซึ่งผมมองแล้วเนี่ยอะถ้าคิดว่าถ้ามาเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย อาจจะไป เล่นทางฝั่งซ้ายแล้วให้แมดดิสันเป็นขวาแล้วกลางรับเป็นเอดีดีอันนี้ก็ได้นะครับซึ่งเขาบอกว่า AOR เนี่ยสิ่งที่ทำได้ดีคือการไปกับบอล ยิงไกลจ่าย key pass แล้วก็เก็บบอลไว้กับตัวนะครับแต่สิ่งที่ไม่ดีเลยคือการเลี้ยง1ต่อ1การเปิดบอลนะครับและการ tackle ไม่ดีครับและเรื่องของวินัยคือหมายถึงว่าการโดนใบเหลืองใบแดงอะไรแบบนี้ AOR ไม่ค่อยดีครับนี่คือเป็น stat ของ AOR นะครับ นะซึ่ง AOR เนี่ย สไตล์เขาเนี่ยชอบเลี้ยง ชอบเก็บบอลนะครับและชอบจ่ายทำชิ่งแล้วก็ชอบเวลา counter attack แล้วแต่ AOR ไม่ใช่มิดฟิลด์ที่ tackle ดีครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร AOR เป็นกลางเหมือนกับ CM ที่ เหมือนกับว่าเบอร์8ที่จะไปเบอร์10ผสมกันนะครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้แล้วนะครับ คือมิดฟิลด์เนี่ยมันต้องเล่นได้แต่แนวรุกแล้วต้องมิดฟิลด์แบบ box to box ได้สำหรับออสเซม AOR แต่ถ้าดูอย่างนี้เนี่ย AOR จะเป็นทางรุกมากกว่ารับไม่น่าจะดีนะครับสำหรับออสเซม AOR ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งของเบรนแดน ร็อดเจอร์แล้วกัน นะ สุดท้ายก็ ดูกันว่าจะมีใครตอนนี้มันมีข่าวเชื่อมโยงหลายคนนะครับขอบคุณทุกคนมากนะวันนี้ทั้งหมดและสำหรับการรับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe แล้วไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากครับ